เอานักเรียนแถวต้น เอาเอาเอาชั้นเลยไม่จะพูดอะไร พอใจไหมครับ เอาพูดอะไรแค่นี้บ้างเนี่ย มันเป็นแต่สองปีว่ากันบุญ เอาขอเสียงตบมือได้เลยเลยไปเห็นใบลอยสานันสนั่นอยู่แต่คุณพิธีกรหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
คุณครูหานักเรียนคนนี้ยังไม่ไม่ได้แสดงอะไรเลยเนี่ย
โอ้
ตอนนี้คนเมาค้างอยู่
คอยว่าสุดท้ายเลยแต่ที่เห็นอยู่เลย
คนอยากถอน
เออ
ค่ะ เห็นถอน
เอาเอาเพื่อการสีฟ้าข้างไปกันมา
คะ
สังเกตนะคะมีนักเรียนผู้ชายผู้เดียว
แต่ผู้ชายเลย
ผู้หญิง โอ้ยผู้หญิงสี่แต่ท้องกลมนะคะ
ผู้หญิงสี่ผู้ชายสอง ใส่ผู้ชายสอง
หนึ่ง
นั่นแหละผู้ชายน่ะ
ค่ะ
โอ้ กูกันง่ายเลยเนาะ อันฝนว่าตกว่าการจะผู้ชายแบบนี้นะ เออแต่ก็บอกไปตามเนื้อผ้านั่นละ ไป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 เข้าที่โลก กับผู้ชายสองผู้หญิงสี่ เอาไม่ยืนต่อว่าแมนติ คุณพิธีกรคุณจุ๋มคุณจะทำอะไรครับคุณจะทำยังไง
อ่านักเรียนแผนกถอน
เดี๋ยว
ค่ะ
ทำหน้าทำไมสลับ คุณมาแล้วมาตอบเนี่ยมันจะออกไหม แต่ว่ามันเป็นทางเรื่องของประเทศไทยเลย ถอนนี่ไง ไม่อย่างนั้นคุยกันหาลองเล่น เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยมมาติดมือ คือดีครับ มันไม่สิ่งของอย่างไม่ได้เลย
ไม่ต้องฟังเข้าไปอีกนะคะคุณครูค่ะ จะให้ได้อย่างกันนักเรียนคน
ว่าอย่าสัตว์ให้มันต้องไป
อ๋อนักเรียนนักเรียนนี่เป็นนักเรียนค่ะ มาเมื่อแท้
หรือเขาก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนใส่เรื่องเป็นยาดิถอนแล้วบับบับเลย เอาถอน เอวลาเอวเขาเล่นเอว
มันมันเป็นยังมันเป็นยังมันยังแค่มาแบบเสื้อมาเสื้อมาจังสี่มันต้องพอจังสี่มันต้องพอ จังสี่มันต้องพอ
จะตอบในคณะเพื่อน
จังสี่
มันเป็นอุอะอะ มันเป็นซับ มันเป็นอุอะมันเป็นอุปสมมันเป็นอุปวะมันเป็นอาซาซิซา มันไงวะ มันมาพาเลยแต่ว่ามีส่วนลง สาธุสีมันต้องถอนสีมันต้องถอนสีมันต้องถอน แล้วหนีสักตัวเลย เอาละพี่น้องเอาแล้ว
เดี๋ยวเยอะเยอะ เออหรือไม่อีกแล้วไหนเก่ง
พอใจหรือยังนักเรียนพอหรือยัง
อะไรอะไร
เอาไม่พอ
เสียงเองมันเป็นเสียงเสียงเองเสียงเสียงเองมันเป็นเสียงเสียงเอง เป็นมาลงมา มันเป็นเสียงเอง เป็นเสียง
สี่มันต้องถอนนั่นสี่มันต้องถอน เอาอันบัตรเด็กมันเหมือนกระแสมันที่ต้องเขาบอก มันเดินกันไปเห็นว่าไหนวะ
นักเรียนบอกว่า บ่ไหวแล้วพร้อมบ่ตัง พร้อมก็สุดแล้วค่ะ
มันเป็นอู มันเป็นสมัย มันเป็นโซ มันเป็น ต้องสั่งแล้วต้องสื่อสาร เอาไปบ้านั่นนักเรียนละกัน ใช่เลย นักเรียน นะ จบจบจบพอแล้วท่านนักดนตรีหนึ่งสองสามสี่ เอาท่านนายกเกียรติตรงไหนกับพิจารณาเลย ผมเมื่อเกี่ยวผมมาน้ำสีบนทั่ว หนึ่งสองสามสี่
ท่านผอต้องมอบทุนการศึกษานะคะถ้างั้นไม่ลงนะคะ
ครับผม เจ้าก็เสียวอีกว่า
นุกก็เอานุกก็เป็นนัก
เออโอซาบาซะแต่มันคักคักหมด เอาไปก็เอาเพื่อกันละสนะ
เอา คุณครูค่ะนุกก็นุกก็คาดหูได้ว่าหัน
เนี่ย แต่คันแล้วก็เห็นแล้ว คันพ่อยอไอ้แงะเลย
<laughs> อ๋อ
เอาคุณครูไปไหนอ่ะท่านนายก
อยากเรียนคุณค่ะ
เดี๋ยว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 
ท่านผอหายังไม่หมด
คุณครูยังไม่ได้ครับคุณครูเป็นชั้นสองคน
มีแต่แบงค์ยี่
คุณแทนที่ก็เอาไม่เป็นไร พอคันไปแล้วขนาดพอคันยังไม่ได้ร้อยเลย เอามันมาทักเลยผมผมแจ้งเอาแค่ก็ได้หาคนเอาคนสูงโอ้ยฉีก ครับไม่เป็น เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับเอาไงเอาไมค์ขึ้นมา
ครับผม
ครับผม